อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Mini World นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวการอัปเดตล่วงหน้ากันซึ่ง มาดูซิว่ารีวิวการอัปเดตหน้า อัปเดตครั้งใหม่นี้จะมี อ่าเอาใหม่เอาใหม่ อ้าว ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Mini World นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวการอัปเดตอัปเดตล่วงหน้ากันซึ่งจะมีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะ เรามาดูกันเลยสิว่าจะจะมีรีวิวการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันเลย Let's go คือเนี่ยจะมารีวิวซึ่งผมจะบอกว่าผมขออนุญาตจัดช่องนี้ก่อนผมขออนุญาต ญาต ให้ผู้ชมให้รู้ว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างซึ่งกันในคลิปนี้มีรีวิวการอัปเดตมามาดูกันดีกว่าไป ขอ ทวนนี้นี่คืออาการอัปเดตแต่ว่าไม่รู้มีอะไรบ้างเนี่ยและมีตัวปริศนากับบอสตัวนี้มีตัวใหม่ด้วยนะเดี๋ยว อ่า อ่าเดี๋ยว เอ้ย นี่คือหมายเหตุที่มีไว้ข้อมูลเพื่อจุดประสงค์เท่านั้น สมในในนะ อืม มันมีเรื่องราวเออเนี่ยเขาบอกว่าการดูจักรวาลและให้ส่งให้พลังพิเศษแก่มนุษย์วันหนึ่งจู่ๆก็พบว่าว่าใต้ต้นไม้มีดาวเคราะห์ดาว ดวงใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นและและนี่จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของ ของการผจญภัยเนี่ย อืมเดี๋ยว แล้วก็ อ่านี่คือมีการ ไอเทมอะไรไม่รู้เนี่ย มีอะไรน่าสนใจเยอะมากเลยซึ่งผมได้มาดูเยอะมากเลยนี่อะไรเขาบอกว่าว่าไม่ได้แล่ล้อให้มันเติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ผลของต้นไม้นี้เป็นกุญแจสำคัญในดินแดนแห่งความลึกลับซึ่งผมไม่รู้มันจะมันอัปเดตอันนี้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าผมขออนุญาตมีการคาดเดาผมยังไม่รู้นะ ว่ามันจะมาจริงหรือเปล่าต่อไปก็ อ่ะ นี่คือบอสบอสเหรอเฮ้ยจะบอกว่าบอสนี่น่าสนใจมากไม่รู้มันตัวอะไรเดี๋ยวดูดิรูปร่างหน้าตามัน มันอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าใช่บอสเป็นตัวน่าจะเป็นพวกเดียวกับ monster ตัวนี้ก็เอาเข้าไป อ่า อ่า ต่อไปก็เดี๋ยว ก็นี่แหละ ซึ่งไบโอขั้นใหม่ก็คือภูมิประเทศ ใหม่ของเขาก็คือของภูเขาไฟภูเขาไฟอ่าใช่ภูเขาไฟอันตรายอย่างยิ่งใช่ มันอันตรายอ่ะซึ่ง เห็นซึ่งผมตอนที่ผมไปเจอคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งอ่ะมีมีบอกว่ามีตัวนี้มีกับปูอะไรเนี่ยเออปูเสฉวนมั้ง <laughs> เออก็ไม่เชิงมั้งใช่ใช่ กับไข่ตุมตามด้วยนะและแย่อีกนะ ถ้าจะไม่ผิดมันแย่กว่านั้นอีกนะ อ่าเดี๋ยวนะใช่ ยักษ์ลาวา ซึ่งผมไปดูมาเบนกลับแล้วโอ้โห อย่างงอ มันไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะแต่ว่า ซึ่งพี่จะบอกว่าไอ้ปูเสฉวนลาวากับไข่ตุมตามมันเป็นย่านห่างๆกันนะ ซึ่งผมไป ซึ่งผมไปอ่านภาษาไทยมาบอกว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันเป็นย่านห่างๆกันผมไปดูข้อมูลถ้าเมื่อกี้เห็นว่าตอนแต่ ให้ดูเมื่อกี้มันมีคลิปแรกที่คลิปล่าสุดเมื่อกี้นั่นแหละมันจะให้บอกแต่ว่า อันนี้คือการอัปเดตครั้งใหม่ ต่อไปอีกอ่ะ อันนี้คือแร่ใหม่แร่ใหม่เลยนี่ น่าสนใจมากเลยมันแปลมันดูนะ ขอโทษนะมันแปลหรือเปล่าขอขอไปแป๊บนึง เอาไม่แปลไม่เป็นไรแต่พอรู้ นี่คือแร่ใหม่แร่ใหม่นี่คือน่าจะเป็นที่ภูเขาไฟนั่นแหละภูเขาไฟภูมิประเทศนะข้างใหม่โอเค อือ มีแร่ใหม่แล้วแล้วก็อะไรอีกเดี๋ยวดู และมีไอ้นี่ คืออะไรนะเขาเล่นไอเทมอะไรสักอย่างอ่ะเอาไว้ มันเหมือนเอาไว้เอออะไรวะ คุยเคียฮะ มันเหมือนในเทเลสมันเหมือนในเทเลสเมื่อไว้ของเล่นเอาไว้เล่น ไอ้ที่ขุดคิดไม่ออกมันชื่อเรียกอะไรไอเทมมันมันลืมไปแล้ววะ มันนึกไม่ออกจริงๆอ่ะ มันมีแบบว่าเออแล้วใช่แล้วก็มีการ การ craft item ใหม่คือน่าจะเป็นเป็นแร่ใหม่นั่นแหละแร่ใหม่กับไอเนี้ยแหละ แล้วก็ไปดูนี้แล้วก็มีอะไร ต่อไปก็อะไรอีกเอ่อไอเทมอ่านี่ แล้วก็แร่ใหม่เหมือนกันเขาก็ craft item แร่ใหม่คือกับค้อนกับเคียวก็แต่ว่า อืมพอดูอีกทีไอไออันแรกนี่มันเหมือนทอเลยวะ ทอ <laughs> เฮ้ยเหมือนทอจริงๆนะเหมือนทอเทพเจ้าสายฟ้าน่ะ แล้วมันจะมีค้อนถือถืออะไรวะสายฟ้าอยาก <laughs> คิดแล้วมันอยากคิดแล้วนึกอยากเห็นจริงๆว่าจะเป็นไงถ้าฉันเป็นทอเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ย เรามาดูความสามารถนะว่าไอเทมสองอย่างนี้มันทำอะไรได้ อย่างแรกคือเคียวสามารถกวาดศัตรูที่อยู่ตรงหน้าและสร้างความเสียหายได้อ่า เฮ้ยได้โอเคเฮ้ยดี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  เออดี เอ้ยมันดีนะ เฮ้ยดีมาก มันไม่ธรรมดา และต่อไปค้อนทอเดี๋ยวเอา ค้อน ขอเรียกค้อนเฉยๆแล้วกันเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าไอเทมมันเขาเรียกว่าอะไรกันแน่นะเขาบอกว่าค้อนนี้บางทีนะครับฟาดลงไปที่พื้นจะสร้างความเสียหาย เสียหายระยะไกลและสามารถทำให้ศัตรูล้มลงได้ ได้ยิ่งขึ้นโอ้ดีมากดีมากน่าจะ damage แรงอยู่นะ แล้วก็มีอะไร ข้ามเลยนะ อันนี้ขออนุญาต ต่อไปก็ โอ้ ดูเหมือนว่าไอ้นี่มันสามารถขี่ได้นะ เนี่ยดูอะขั้นหลังดูอะตอนแรกพี่นึกว่า ตอนแรกไปดูมา ตอนแรกนึกว่ามันหมวกเหรอวะ นึกว่าเป็นปูเสฉวนเอาไว้สร้างก่อสร้าง มันคือไอ้นี่เอาไว้ขี่นั่นแหละ ปูเสฉวนไอ้ที่มันขี่ได้ มันสามารถขี่ข้ามลาวาได้นะ เฮ้ยอันนี้น่าสนเฮ้ยดีมากเลย เกม Mini World อัปเดตครั้งใหญ่นี้มันยิ่งใหญ่จริงๆ โคตรดี ดีมาก ต่อไปอะอะไรอีกผีเสื้อ อ่า มีมอนมีสัตว์ มีแมลงตัวใหม่คือผีเสื้อ butterfly นั่นเองเพราะว่ามีผีเสื้อมีทั้งหมดหกฟองหกฟองมีหกสี ซึ่งจะมีสีแดง ฟ้าขาว ชมพู สีเหลือง สีน้ำเงินกับแดงอันนี้ตัวนี้ แล้วก็สีพูเข้มกับดอกกับสีเหลือง อ่า นี่ก็ ก็มันและตัวละครตัว skin ตัวละครใหม่ แต่ไม่รู้มันเป็นตัวปัวเป็นแค่ตัวละครแบบว่า แค่เรียกตัวผู้ตัวผู้ช่วยแบบว่ามันอยู่ที่ภูเขาไฟหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นแค่ skin เฉยๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่านะก็ก็รอดูไปก่อนแล้วกันนะ เออ ไปดูแล้วกันแมลงตัวใหม่ก็ ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน bye bye ครับ bye bye จ้า bye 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 นี่ bye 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 แล้วเจอกันอ๋อจริงด้วยที่ลืมบอกว่าอัปเดตวันที่ยี่สิบวันที่สิบเก้าเดือนนี้นะ เดือนพฤษภาคมนี้ก็อย่าลืมล่ะไปไปดูกันเลยว่ามันจะสนุกขนาดไหนเล่นจะไปการผจญภัยกับภูเขาไฟยังไงก็ไปดูกันเลย แล้วเจอกันใหม่อีกรอบบ๊ายบายบาย